เด้อครับพี่น้องมา ย่างไก่ย่างกา
เขาคือเลี้ยวเหรอวะ
ไก่ย่างไก่ย่าง
ตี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 เลยสิ
ไก่ย่างไก่ย่าง
ของแท้อะ
เออ สี่
จะเห่าทำไม
ป้านางแหม่มเจียน ไม่สบายหรือเปล่า หมู่บ้านเป็ดส้มที่เป็นสีใส
เออมันต้องใส่แมสด้วย
มาเจอแล้วร้อนหน้าร้อนตา
ร้อนร้อน
ยูนิฟอร์มพร้อม มีความพร้อมพี่น้อง
เออเพิ่นผุนเพิ่นมีความปอบมาสิบอกไล่แถวมานำแล้ว
เจะอ่ะมันนึงแค่ซัก ใส่ไว้ เอ๊ะ ใส่อัน เห็ดกับเขานะอันใหม่
อืม มันก็ติดไว้เถอะ
ปวดปุกคนอุ้ยจะเศร้า
มาควบคุมอันผีจุ่ม
อืม
หมูไก่ผีมันเป็นแต่
อยู่ที่ตลอดเด้อ
คนละข้างเลยอืม
ผีมันอยู่ทางหลังผีเจ้าผีทางผีมะ
คนละข้างเลย บ่ได้ข้าวเหนียวซั่นติ
อืมคนหนึ่งอยู่
ติ
อุ้ยอย่าวางมาแต่เพ่นให้กูมิน
บ่ผู้ใดหนึ่งเถอะผู้ใดหนึ่ง
ไปใหญ่ดิ
พ่อใหญ่หนึ่ง
นะ
พ่อใหญ่หนึ่ง
อุ้ย
พ่อใหญ่หนึ่งพ่อใหญ่หนึ่งอัน
เข้าใจตัว
พ่อใหญ่พ่อใหญ่หนึ่งต่อยมันดิ
อืมบัวเราก็นึกว่าเป็นของเราแหละแต่
พ่อกันหนึ่งเท่านั้น ครับ ถึงกระเช้าคือกันนะผู้เบิ่งของเราน่ะปกติ
ซื้อมาให้เราหรอก
หนึ่งแต่เวียงแต่เว้น
อืมมันเกิดอันนี้ตัวเนาะ
ไง
มันเกิดอัน
อืม
ไง
ใหญ่อยู่บ่
นี่
ไง
มันแค่เหี่ยว
มันสิสุกแล้วเด้นี่
มีสองเตา
อืม
จำนี่แหละ
ของแท้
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 บ่น้อยบ่
ปิ้ง
เนาะ
ใหญ่
จักบาทแล้วนี่
มันละสิบบาท
นี่ก็ดี
มาเด้อยายไก่อุดหนุนก่อนได้เร็ว
แม่น
มาเด้อเอาใส่
กินยำ
เก่าเฮาก็ได้
บาท
ได้บ่
อยู่เนาะ
อืมมันก็ได้
มันก็ได้
ยายไก่ยำบ่ได้ดอกพี่น้อง
ถ้ามันได้ส่ำนี้นะมันก็น้อยหลาย
มาเด้อพี่น้อง สั่งได้เด้อจ้าใส่บาทใส่บาท
แต่เฮามันเป็นตานี่บ่
จะเอาอันนี้ละวันที่กินเขา ยังบ่บุแหละ
ตกฝนบ่ตก
เขาไทยเด้
อืม
คือคือ
อันนั้นเด้อันหมูเด้
ห้า
มันมีอันที่แบบสุกแหน่ไป
อันนี้ห้าบาท
อยู่ว่าติ
ชิม
เออก็พอดีแล้ว
หนึ่ง
ใกล้แล้ว
แหมบ่พอดีแล้วอยู่ดอก
ข้าวเหนียวพร้อม
มันใกล้แล้วอืม
สิไปหาแนวอันใบตองมากับถาด
อืม
หนึ่งข้าวเหนียวพร้อม
จุ
ทั้งสุกจะอันไป
ใกล้แล้ว
เบิ่งแบบอันเบิ่งขนาดความสุกมันลง บ่
ส่ำนี้แหละ
นี่แหละนี่
เออพอดีแหละเนาะ
นี่มันใกล้แล้วเป็นพวก
อืมสุกกว่านี้บ่ได้แล้วมัน
พอดี หมายถึงแบบว่าขนาดของอัน
โอ้สุกแล้ว
ไม่พอดี
ได้ละ
พูดถึงไง
ยี่สิบ
เยอะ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 ไหมเลย
เออ ของตับ ปิ้งตับน้ำติด
แนวปิ้ง
ครับมันคือคำตอบ
มื้อแรกก็ส่งตื่นเช้าเช้า
โอ้ยบ่เป็นหยังเลยคือเฮาก็คิดซะ
ต้องดูสมัน
ก็ปกติ
ว่า นี่คืองานของเฮาแหม
เฮ็ดไป
ตีสี่ตี
อืม
เฮ็ดไปมันติดอยู่ไสเจ้าของ
ห้าก็พอดี
อีหลีตั่ว
ถ้าขายดีมันได้อยู่
อืม นี่คืองานของเราแหม คือจั่งว่าอั่น ถ้าบ่มาเฮ็ดงานก็ วันอาทิตย์จั่งซี้มีโอสิตื่นแต่เช้า เพราะว่ามันต้องเข้าแต่เช้า เมื่อคืนจั่งใดนอนฝันผู้เที่ยบ่เคยฝันจั่งซี้ ฝันไปแล้ว
เฮาอั่นเมื่อยให้เลย
ฝันไปพู้น
โอ้ยข่อยนอนบ่หลับข่อยย้านข่อยตื่นมา
ไปกรุงเทพแหม มาไปกรุงเทพอ้อมไปกรุงเทพแล้ว
ผู้ใด
ไปกรุงเทพไปหาอันนี้
ฝัน
เออฝัน บัดนี้
เอาแบบนี้วะอ้อม
บัดนี้เตือนเจ้าของ เอ้า
เอาจั่งใดล่ะแม่
มื้อนี้พากันอั่น มื้ออื่นเช้าว่าพากันสิเฮ็ดอั่น
เอาถาดมา
ปิ้งย่างขาย
เอาถาด
โอ้พี่น้องฝันกับมีที่นี่
กูสิทันเขา อั่น กูสิไปทันเขาติล่ะพะนะโอ้โทรบอกน้องอ้อมก่อนพะนะ อ้าพะนะ
พี่น้องเอ้ย
เคยคิดอยู่ได้ฝันนะอ่า
เกิดหลายอยู่เด้
คิดไรมือมือแรกฝันกับมีที่นี่
วันแรก
โอ้กูคือมาจั่งซี้พะนะ
น้าแม่เอาแบบนี้วะจะเอาแบบ
เอาอัน
ใช่มันคืออะไร
เออ บ่สิ
เช็ด
เดี๋ยว
เช็ดแน่
เสร็จ
ไปตัดมาอีกอยู่
แล้วก็เอาอัน
มาถามกันก่อน
เอากลางๆก็ได้
ปาดมันนั่น
ขาดอยู่ไสวะ
อืม
ปาดครึ่งก็ได้แล้วก็ห่อมันใหญ่โพดนะ
อืม
แล้วปลาเครื่องแบบนี้
ปาดเออเอาแต่ใบมันน่ะ
อืม เฮาเอาปาดแล้วก็มาลองแหม
อืมเอามาลองซื่อ เนี่ยอันนี้ใกล้จะได้ละ
ร่องหรือร่อง
อืม
มันร่อง
ห้อง
สองสี่หกแปดสิบสอง สี่หกแปดสองสี่หกสอง
อืมมัน
ห่วยเขากินเขาเขาก็
บ่แม่นว่าไม้ปิ้งเฮายาวเฮาเฮ็ดใหญ่
ใหญ่อยู่แล้วนะ
มันหน้าที่
ก็บ่น้อยดอก
บ่น้อยดอกมันก็พอดีแหละห้าบาทนั่นนะ
อืม บ่อันนี้แหมไก่แหม
ไก่ พอดีพอดี
อืม
เราเอาเรื่องโครงไก่นะพอดี
พอดีแล้ว
อืม
อืม
อืม พอดีอยู่ไฟมันลุกบ่ล่ะ
อืมมันคือเป็น
มันคือบ่เป็นหอนบ่ฮ้อน มัน
ถ่านต้องใช้ถ่าน
มันเป็นน้ำเตาบ่
อืมตอบมันบ่ฮู้
เอาทานไปอีกเหรอ
อืมมันอันนี้ห้องดีอยู่เด้เตา
อืม
โอ้ย
อืมอยู่อยู่อยู่
มันมีอันแนวรองคืออันนี้บ่กัน
บ่
อ๋อ ฐานมันต่ำกว่า
มัน
ปิ้งไก่
กัน
อืมมัน
ปิ้งละห้าบาท
มันเลิกให้หยังนี่
เออมันต่ำกว่ากัน
ลูกค้าหกบาท
เปียงทานน่ะ
มันเลิกแล้วมันอันนี้
อันนี้ใส่น้อยเดียวนี่นี่เลอะเยอะออกอย่าง
มันต่ำกว่ากันนะอันนี้มันสูง
ไอ้นกผีบ้าอิหยังทักมาตีเที่ยงคืน
เอายกขึ้นเนาะ
ฮะ
เที่ยงคืนครึ่งแล้ววะอันมีขานำบ่พะนะ
นกนก
อุ้ย
นกหนุ่ยนี่
เออ
แต่ที่รอบที่สองเหรอ
บ่แม่นอันขานี่แหม
นก
อันขาเตานี่แหมเพิ่นถามเรื่องเตา
แต่สิมีตัว
อ๋อนกนกกันที่นั่ง
คือบ่บอก
ในเฮา
มี
ใช่อยู่
นี่ล่ะ
ขาเทียน
เออ
อยู่จั่งใด
เที่ยงคืนครึ่งอะ
โอ้ยนกให้มันเน่าจี
เออก็สิได้ที่คือได้บุ
เออ
ทานเราสิเบิดแล้ว
มันมีอันนั้นนำ
นี่เด้ในกระคุนี่
เนี่ยเขาเอาน้ำมันเห็นก่อน
น้ำมันเนี่ยทา
ถือดีดีเด้อ
น้ำน้ำมันนั่นโอ้ยอย่าเฮ็ดเด้อ ไอ้น้ำมันน้อยลูก น้ำมันนั่นไก่นี่แหละที่จริงเฮา
เอามาห่อหยังล่ะนี่
โอ้ยเบิ่งไอ้ไฟบ่รกบ่อันนี้เลย
ต้องน้ำหมักมันไว้ถ้าทา
คือบ่ตัดเอาหางมันมาโลด
ถ่านก็ ใช้ถ่านน้อย
เออพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ไก่ย่าง
โอ้แม่นมันจะได้มาแต่เก่าแท้
หมูย่าง
แขกบ่ได้รับเชิญขึ้นมาไวแท้
พี่น้องเอ้ยไฟบ่รก
ไก่บุ
บ่
อืม อุ๊ยยังบ่ทันได้เกลี่ยอยู่ เนี่ย
เป็นตาสุกง่าย
เออมันสิสุกบ่เบิ่ง
ใช่ใช่ เด้งเด้งเด้ง
ส่วนนี้เนาะ สวัสดีค่ะพยาบาล
เฮ็ดบ้านอีหยังมาแต่เช้า
โอ้เดี๋ยวมาทางบน เห็นนั่นควนหลายเลยมาเบิงมานับควนเลยนี่
ดีนึกว่าจะ
อ๋อ
เย่
ว่ามันมาน้ำกล้วย
แม่นอยู่ติซ่อง
ว่าจะมันอีหยัง
ดี
เห็นอยู่ติเด่น
เห็นตัว
เจ
บอก
ตกใจหมด
ว่าแต่ไฟไหม้
บอกไว้จันละเจ้า
โอ้ ก็ท่านบกบกเหนือเป็นจมาด
ค่ะ
โอ้ยโอ้ย
รับอะไรไหมคะ
โอ้ยมาเบิ่งก่อนเนาะ
โบต้องเบิ้งค่ะ
เบิ่งก่อน
ได้ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านติ
บ่ ก็ผิดปกติเนาะ
ไปตอบไปน้ำเลย
อ๋อ
เออ
มันได้แล้วสุกแล้ว
ผิดปกติว่ะ
ผู้ใหญ่บ้านเลยถือกินอ้วนมาก
ตีแข็งกัน
อ่าถือกิน
สุกแล้ว
เอา
อืม
ของลูกบ้าน
สุกแล้ว เพราะว่าท่านไฟท่านนี่มันแห้งเลย
อ่า
อืม
เฮ็ดไปเฮ็ดไป
เบญจมาศ
รับทราบ
พรุ่งนี้
ฮะ
พรุ่งนี้
วันนี้ไม่ใช่เหรอ
มื้อนี้บ่ไป มื้ออื่นเนาะมีนัดสอง นั่นคานไปหลายเที่ย
ไอ้ใส่
พาเขาไปเปลี่ยนบัญชี
อ๋ออยากหูอีกเป็น
นึกว่าจะ
พรุ่งนี้
ไอ้ลุยขึ้นมาวันนี้
เอาสินสิ
จะพาไอ้คุณอิดไป
เอาสินเหรอ
ประชุมเหมือน อยู่วัดสิงห์พร้อม
อ๋อเขาบัญชี
ก็เลยไปทีเดียวเนาะ
แบบแต่ถามหน่อยไปหัน
อ่าเดี๋ยวสิถามเขา ไปประชุมเมื่อคืนนี่ไหม
เดี๋ยวนี้อุ๊ย
มันจะไปหลายเที่ย
ไม่ละ อ๋อ
เรียนเป็นเมื่อคืน
อืมค่อยมาบอก ข้างลงเลย
คือเลยเนาะ
ได้ถาดละติยายจุ๋มก็บ่เอาถาดมา
คือแล้ว
ขาดไอ้นั่นสิ
อันนั้นมันบ่ทันสุกเอา
เฮ็ดไป
มันยังสุกนะมันแต่ว่าปลายมันใหม่ไหม
อืม
มีความเคลื่อนไหวจังได๋คนกันเนาะ
อืม
จะทำนี่
มันจะเป็นไหน
ดีอยู่ ไป บ่เฮ็ดบ่มีหัวคิดดอก
เอ้ย ลงมือทำคือคำตอบเขาว่า
ปลายใหม่
ครับ
อืม
เขาสิเผาถ่านให้ดอก
มันอั่นไฟมัน
เออบ่มีหยังที่บ่มีปัญหา
บุถาดนี่บ่ได้
ปีดาปีใด
เนาะ
เออ
บุสิได้อั่น
มีปัญหาหมดทุกแนว
มามายืนอยู่
แก้วเฮ็ดหยังมีปัญหาหมด
เนี่ยเพิ่น
เอ
ตามขนม
อ
แต่ว่าเราแก้เอา
นี่โฆษณาขนมก็ดีเลย
เนาะ
บ่แต่โดนแล้ว
เจ๊
เผาถ่านนี่
หาหากินเนาะ
ไป
เฮ็ดไป
จะได้
ไปเรามีความสุขเราเฮ็ดเลย
นี่ไงอวยพรให้ในมันคืออั่นพญาอั่นอวยพรยามมื้อเช้านั่นแหม
เด้
อันนั้นแหม
ให้เรียนก่อนเรียนก่อนศึกษาก่อน
คือจั่งอวยพรนั่นตอนนั้นอยู่ในอั่นหอกระจายข่าวนั่นแหม
แห้งแห้งมาก
อ๋อ
อ่ะมันนี้ โอเค
อันสีนั่นนำแหน่ ทำนั่นมันสิใส่กันเบิด
บ่บ่บ่อันนี้ดอกมัน
เอาอัน เล็กๆนำแหมอันกลมๆที่เราใส่มึงบ่ บ่ได้เอาน้ำมันไว้ถ้ามาจุ่ม นั่นอันนี้ มันต้องชุบ ได้ไปมันคือเหี่ยวไป
ได้แล้ว
อันนั้นคือน้อยแท้นี่
เอออันนี้หน่อย
มาแต่ไสนั่น
จาก
ได้เชียบ
จากเด้
โอ้ยจมออกมาก่อน
นี่มันเหลือหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่ามันมีมัน
บ่บ่
บ่บ่ไฟบ่ติดเอาให้เอา
บ่มีมันนี่เห็นป่ะ
บ่นะอันเหลือข้อยก็เฮ็ดคือกันออกไปเลย
ไฟ นี่ไง
ได้ละ ได้แล้ว
เขาเห็นเอาแต่อัน แทนทางขึ้นเลนผ่านไป
อืม
เงี้ยดังไฟยาวหาแบบเดียว
พักก่อนหน่อยบ่ออยไว้ แต่ว่า แล้วมันจะกินเนาะไม่เกี่ยว
ใหม่จ้ะ เดี๋ยวค่อยตัดเอาเอาออกเลย แต่ว่าอันอันนี้บ่สุกแม่นบ่ มันอันนี้บ่สุก ได้ไหมเนี่ย ไฟไฟหยุมไฟหยุม
เพราะน้ำมันสิมันใหญ่ใจนี่นี่
มันแดงขึ้นจิ
นั่นล่างบ่ออกแล้วมันก็ต่ำจุ่มจุ่มจุ่มอยู่มันที่น้ำมัน
แม่บ่นี่ออก
มันต้อง
อันใดรูดไปก็ บ่ทันได้ใส่นะ ใหม่แล้วแม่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 ใหม่ถ้ายังใหม่
อืมอืม
แห้งเขาบอกอีหน่อยโพดได้บ่
มันเป็นนำจั่งใดมันเป็นนำเตาติจั่งใด
ได้ครับอันละหาอันละสิบอัน
ทุกคนละออก
อันละห้า
หมู อันละหาเพื่อเริ่มต้นที่หาบาท ขึ้นไป
มันก็หดอยู่เด้นี่
ทุกคน โอ้โอ้ ตับบึก โอ้
โอ้ย
อันนี้
มันเหลือติ
ไม่สุดท้ายอืม ไม่ได้เสียบใจนี่ นี่ลองมานี่ อืมไม่เริ่มอัน นี่ก่อน
ดำ
อืม
เอาเปิดที่มัน
กินอะไรแปรงฟันมาไหม จะสร้างขึ้นอย่างสวย
แซ่บไหม มันก็คนเหนียวเขาเดียว
เข้มบ่ล่ะอ้อ
แต่เขาสิตีห้องว่าหน่อยปะไม่ต้อง
ปลากินกับข้าวเหนียวพอดีมันไปทางเข้มเหรอตัวนั้น
อ๋อเด้ บ่สุกดอก
เอาอ้อมมาไหม
อืม แบบเกือบอ่ะ
มันบ่สุกติ
มันเป็นซื่นๆ เพราะว่ามันแข็ง
เนี่ยอยู่ แสบเลย
แต่ว่ามันต้องกินร้อนๆเนาะ
อืม
มันซื่นแล้วมันอันนี้
อุ่นเลย โอ้ยง่ายไฟ
เอาคือเอาใหม่หน่อยใส่
มันหาใหม่มันบ่มีเนาะ
โอ้เตรียมไว้เอื้อนเตรียมไว้ยามแลง
มันจะ บ่แล้วมันบ่
ขึ้นมาติดจุดรถ
บ่มีไฟเนาะฟืนหน่อยถึงจะฟืน
อืม ว่าก็บ่ให้ไฟแห้งปานใดเด้อล่ะ
อ๋ออุ่นอีก
อย่าง
บ่แต่มันบ่แห้งก็บ่อันนี้เลยแหมมันบ่มีไฟเลยน่ะ
แห้งมันไหม้ก่อน
จะต้อง
แล้วก็สั่งไว้แล้วติเลย
สั่งไว้ก็มีแน่
เนี่ยสั่งไว้แล้ว ท่าน ว่า ว่าเวลาเดียวนั่นนะช่วงเช้า มาสามโมงเช้านี่นะ
นี่จุกมาเบิ่งไงมันคือบ่สุก
อันนี้พอ พอดีไปกับทางขาว พอดีบ่ กับอันนี้ รุดบ่ โอ้ไฟบ่มีเลยจะงงกับไฟ มันบ่ได้ใส่ถ่านไว้แต่ทีแรกไง
ยายจุ่มมาเบิ่ง ออกเบิ่งเจ้านะ
อืม อืมเออเออ
อยู่ทางเดียว
ยืนบังไฟ
อุ๊ยหล่นหาเด็กกากอืมอืม
มันอันนี้ไปแล้ว
บ่มีไฟโอ้เนาะ
ย่างบ่ได้เลย เหี่ยวลงเหี่ยวลงเถอะ ไม่ใช่นะเนี่ย
ไม่ได้สิ
นี่น้อยแท้
มันสุกแล้วมันเหี่ยวสิ
ส่ำนี้พอดี
อืมอืม
อ่อนควันไฟแล้วเด้อ
อืม